สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาดูนะครับ ไอ้เจ้าตัวกำจัดวัชพืชครับ ตัวพรวนดินครับ เราจะลองดูนะครับว่ามันมีอะไรข้างในยังไงแบบไหนครับผมจับนิดนึงจับกล้องเลยครับ ครับปลดออกครับง่ายๆครับผม ครับปลดออกครับ ครับ ปกติมันจะมีตัวนี้นะครับอันนี้เราออกไปก่อนแล้วเบื้องต้นครับผมได้แล้วครับ ปกติมันก็จะมีน็อตอย่างนี้นะฮะพอเอิญว่าเรารีบนิดนึงเราก็เอาออกไปก่อนเบื้องต้น ตัวนี้ เราจะใช้ ประแจแหวนหกเหลี่ยม เป็นไซส์นิ้วนะครับ เป็นไซส์นิ้วใช้ไซส์มิลใช้ไม่ได้นะครับไซส์มิลถ้าเราใส่ไปปุ๊บมันจะมีจังหวะหลวมแล้วมันจะฟรีนะครับเป็นนิ้วนะครับย้ำนะครับเป็นนิ้วโอเคนะครับโอเคประมาณนี้เสร็จปุ๊บนี่ถอดออกมาแล้วเบื้องต้น ค่อยๆเคาะอันนี้ใช้ค้อนยางนะครับค้อนยางเคาะ ครับผม ครับผม เคาะยางเคาะเด้งๆข้างในมีอะไรเอ่ย แป๊บหนึ่งครับ อึ๊บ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  เรามาดูพร้อมกันนะครับเพื่อนๆ อึ๊บ โอ้โหโอ้โหเนี่ยครับ ข้างใน ที่เป็นเครื่องทุ่นแรงของเราก็คือเป็นหลักการที่เราเรียนนะครับตอนม.4 ม.5 ม.6 ถ้าเราเรียนเรื่องเฟือง นะครับเรื่องรอกนะครับก็คือนี่เลยครับนำมาใช้จริงนะครับครับผม ก็ เนี่ยครับ แค่นี้อันนี้เรามาดูครับตรงนี้เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้ เห็นไหม ที่บอกว่า9ร่อง นะครับนับเลยครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9นี่คือ9ร่องนะครับครับผม ฮะจะต้องเป็น9ร่องนะครับ เรียบร้อยส่วน diameter ตรงนี้ นะครับ diameter ตรงนี้ก็คือ28ครับนะครับดูสังเกตตรงนี้เห็นไหมครับ28ครับ diameter 28ครับผม สวมเข้าไป ครับถ้าเรามี เครื่องตัดหญ้าไซส์28 diameter 28นะครับตรงนี้28นะครับผม แล้วตรงนี้เราเกิดเรานับได้9ร่องโอเคใช้งานได้เรามาดูนี้นิดนึงครับ28อยู่ตรงไหนครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ครับผม เนี่ยประมาณ โอเค นะเห็นนะครับ28ครับผมเนี่ยครับใช้งานได้เลยครับนี่9ร่อง นับเลยครับ 1 2 3 4 5 6 6 7 8 9โอเค ตรงนี้ครับนับได้9ร่องเป็นเอาไว้ใช้งานได้เฟือง9เฟืองใช้งานได้ครับโอเคนะครับเพื่อนๆครับผมก็เครื่องไดหญ้า ครับเครื่องพรวนดินเครื่องกำจัดวัชพืชก็ด้วยประการฉะนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ